หลายคนเอากูไปโจมตีว่ากูได้ค่าส่วนต่างจากร้านปอเฮง300,000เพราะไปซื้อทองคำแท่งร้านเขามึงมันโง่ ไม่ได้รู้อะไรเลย ใครจะเอาเงิน300,000ให้กูเพื่อขายทองคำแท่งโดยตัวเองไม่ได้ค่าส่วนต่างโดยตัวเองไม่ได้กำไรใครจะเอามาให้ทองคำแท่งมันขายไม่ได้กำไร มันได้แค่หมุนทองในร้านในการเอาทองเก่าที่เขาเนี่ยรับซื้อทองคำรูปพรรณมาแล้วทองคำรูปพรรณมันขายต่อไม่ได้เขาก็เอาทองคำรูปพรรณไปเข้าเบ้าหลอมเวลาเขาหลอมเขาก็หลอมออกมาเป็นทองคำแท่งแล้วก็เอาทองคำแท่งมาขายเพื่อเอาเนื้อทองกลับคืนมาเขาเรียกว่าการขายทองเก่าก็มึงมันโง่ไม่ได้รู้เรื่องการขายทอง มันมีเรื่องทองเก่าตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ได้เข้าใจเลยว่าเขาเอาไปหลอมหลอมมามันมีการซื้อทองเก่า ทองที่เขาทำเอามาขายเป็นทองคำแท่งแบบไม่สวยงามได้เนี่ยเพราะเขาไปเอาทองเก่าไปสั่งทองเก่ามามันมีรูปแบบ หรือไปสั่งแบบใหม่แต่มีค่าบล็อกเขาจะไปเอาส่วนต่างมาจากไหนเพราะเขายึดราคาทองณวันนั้น ถ้าร้านทองมันขายต่ำกว่าราคามันก็ขาดทุนสิก็ราคาทองมันบอกอยู่นะว่ากี่บาทณวันที่เท่าไหร่มึงนี่มันโง่จริงๆนะอีพวกมึงทั้งหลายเนี่ย โง่แต่อยากจะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา เวลามึงจะใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยมึงช่วยกรุณามีข้อมูลนิดนึง โง่แต่อวดฉลาดจริงๆใส่ร้ายอะไรไม่ได้มีเรื่องจริงอยู่เลยแม้แต่อย่างเดียว